ฮะ
กินนี่
นั่งเรียกลูกกิน
กินนี่กินอันนี้
ได้กินตัวใดก็ได้เอากิน
หยิบเอา
อ่า อ่า ซ่อม
เดี๋ยว
อืม
นะ
โอเคเอาตั้งไว้คุณแม่มันโค้งอ่ะเอ้ย
อ่ะ
อืม
ปลูกแม่นะ
แม่ตั้งนี่ อืมแมงวัน
อ่ะ
แมงวันนะ
อืม นะ
เรียกครบรอบจากปีแล้ว
เลย
ครบรอบจากปีแล้วเบนะ
ความแบบปี
หืม บ่ฮู้ตอบซ้ำ
ห้าจับปี
เอ้าเมื่อวานนี่มันเกิดลูกอะครบรอบจากปีแล้ว
อ่า อืมห้าจับปีกับปี
หืม
จะปีปีปี
เบสครบรอบสี่ปีแล้ว
บอกบอกปีปี
อ๋อ
ครับปีครับปีปีแล้ว
อืมแมงวัน
ไหน
หืม
แม่ไหน แม่เอามารางวัล
แม่นแมงวัน
อืม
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 กินไปนำไล่แมงวันไปนำ ลงไป
ไปน้ำมันแหละ
อืม
ไปน้ำมันแหละมันนับ
อืม เอาเอาล้มเลยลูก
ลุ่มนะ
อืม
อืมดื้อแล้ว
อืม <laughs> มาหาแม่ไหม
ตื่นตื่นแล้ว ใส่ตื่น ใส่ตื่น
โดย
เกี่ยวใส่ตื่น
thank you
ใส่ตื่น
thank you
มันก็มันใส่ตื่นนะ
thank you
แม่มันมันยิ้มใส่ตื่น
โอ้ยบ่ได้แล้วมีลูกตื่นละ
ใส่ตื่นเลย
อืม
ลูก
ไม่ใช่มานั่งข้างมีแม่พี่ไหม แม่แม่แม่
มันตื่นแล้ว
โอ้ยของแม่มานั่งข้างแม่พี่นั่งข้างแม่
นักใส่หายคู่ไป
ไอเบสไอเบสไอเบสหยับให้น้องแด่
เฮ้ย
เอาน้องนั่งนำ
เฮ้ย
นั่งนี่นั่งออกนี่โอ้แต่เปิดไปละเอ้ย
โอ้
โอ้ย
แต่มัน
ลบ
โอ้ยกับลมตัวนี้
อุ้ยมันเผ็ดเลยลูกมันได้เอาตัวนี้ให้น้องกิน
เอาตัวนี้
อู้วุ่นวายใส่สมอนไป เอาตัวนี้ให้น้องกินไหม
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
บอน้องกินกินอันนี้
อันนี้กิน
น้ำใส่ อู้นี่เผ็ดเผ็ดเผ็ดเป็นของแม่
ใส่
อึ๊บ น้ำใส่กินอันนี้ ไอเบสเอาเอาเอาซ่อมให้น้องเขาลูกบ่เอาแล้วนะ
เอาไปกินอันนี้
เอาลงมาลุ่มใช่ป่ะ
ไป
ลูกเอาลงมาลุ่มกินน้ำน้อง
พัก
หืม
พัก
กินนะแม่
มันแซ่บนะ
หืม
ผักมันแซ่บนะ ตัวผักนะ เป็นคืนจะแซ่บ
อืมไม่งอน
มันจะเนี่ย จะของแม่
อ้าวมาซื้อของแม่ไหม
มันจะของแม่มันแบบกินกินผักดีๆไปกินไปกินดีๆ จริง
ไม่ต้องมากินน้ำน้องน้องกินน้ำ
ผัก มันไปกินกินนะ กินกินกินปาก กินกินกิน
อืมผักมันหน่อยมันที่ขาคอน้องเลยลูก
ขอขาขอน้องนะ ขอขอน้องใส่นะ
เลย
อืม
อืม
เอากินน้ำ
เลยใจเด้อ
ตัว เธอกิน
Thank you
ตัว
Thank you
thank you ตาจุ่ม ตาตุ่ม
สຽงจูบหอยเบ็ดเด็กหน่อย
มันจุ นะแม่นะไปนะ จุบเก็บน้ำ นะ ไม่จุบเก็บน้ำ เราคือจุบน้ำ
เหรอ ให้น้องกินน้ำแดง
เอาละเอาวันนี้กินอันนี้ก่อนจังกินหมดแล้วจะกินหมดแล้วอะไรอยู่
ใจแช่บอ
แซ่บ
จ้ะ ยังมียังมี
ยังยังมีแม่เปรี้ย
ฮะอืมเดี๋ยว
เดี๋ยว
มา <laughs> โอ้ยน้องไงเนี่ย
จูบเกี่ยวไปจูบเกี่ยวกันกับกับไอ้แม่
อืม ลูกลูกลูกนั่นไอ้ไอ้บุกินแล้วลูกอันนี้ลูกกินผู้เดียวลูกเลยไอ้กินอันนั้นละลูก
เออเนี่ยเอ๊ะ
อืม
ไม่ซี
อ๋อบอกมาบอกมา
ปักกินลากของน้องใสแม่
หืม
แม่น้องเส้นโอ้ของน้องใสปักกินลักของน้องใส
อะไรอะไรของน้ำใส
ปักกินลักอันนี้ของน้องใสปักกินลักของน้องใสน้องใสขายทูบด้วยน้องใสจืด เออมาถ้าเรานอนตื่นนะนะ
ฮะ
เออมาฉัน มันต้องใช้เรานอนตื่นนะนะ
โดย
ล้าง นะ
ฮะ
มันมันตั้งดิ ง่ายจัง
ตั้งบ่แม่
นี่ตั้ง นี่ตั้งนะ
อืม
กินล้าง เจ็ดล้างปากต้องใส่ ล้างปากต้องใส่แล้วเจ็ด
หืม
โอเค
เป็ดบ่เฮ็ดลูก
รอเกม
ยาอะไรยาอะไรไปลิ้นไปยอกมานะกับแกนะ
ฮะมันยืดยืดนะ
แม่น
เอ้ยมันกับเกมไม่แล้วเรายืดยืดแด้ เอ้ยเอ้ยทำไปยอดนะ มันกัดนะ
โดย
นะ กิน ไม่เรียกว่าอะไร
อืมบ่มันเผ็ดมันเผ็ด
ฮะเห็ดนะ
ที่ไปคีบได้ยังไงมันเผ็ดของแม่
อื ม
เอาไว้ให้น้องลูกแบบว่วงไป เบ็ดเอาตัวนั้นให้น้อง
ต่อ สอบวงกัน
ว่วงอยู่นะลูกตีนตั้งลูกยืดเถอะอยู่
โอ้ ยืดเหรอเจ็ด
เอาให้น้องไว้เอาให้น้องไว้
บอก
เบ็ดเลย
เจาะมันดิ บอกมัน แต่ <laughs> ใส่ละใส่โอ้
โอ้ห้องดังแท้
น่าจะกินของร้านนี้โอ้ย
น้ำน้ำให้ลูกอ่ะ
น้ำใส
ไว้ไว้โอ้
โอ้
เผ็ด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  เผ็ดได้ลูกอันนี้นะอันนี้ของแม่เผ็ดนั่งกินลูกยา มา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 นั่งนั่ง
นี่เนี่ย
นั่งนั่งอ้อพี่ลูกเออเออโดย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  ไงแม่ให้กี่เมียนอันนั้นนะลูกโอ้ยอันนี้นะมันถืออันเผ็ดของแม่จะไม่แสบไอ้ยัง อืม บายบายซะบายบายซะคนนี้น้ำใสบายบายซะ บายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> บายบายคิสเด้น้ำใสคิสได้ไหม
บ๊ายบายคิด